มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทะเลาะกันที่ญี่ปุ่นน่ะแล้วมันดีกันเพราะอะไรนะ
เจอลุงชักว่าวเจอลุงชักว่าว
มันก็ความรู้สึกแบบเขามาหลอกเราปะวะเขามาเล่นกับเราปะวะแบบ
feel ตึง feel ตึง
feel ตึงแล้วก็เขารู้ไหมเนี่ยว่านี่คือแบบหญิงหญิงนะตอนนั้นมีความคิดเยอะมากว่าแบบคือมีความกลัวว่าเราเป็นแค่ของเล่นหรือเปล่าเขาแค่อยากลองคบผู้หญิงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบคิด
หรือเราแค่อยากมีกระแส
ต่างคนต่างกลัว
กับเรา ใช่
เพราะอาจจะแบบคิดกันไปเอง
ใช่ใช่ใช่แต่ในหัวเราตอนนั้นอะอยากได้แค่คำได้ยินคำว่าแบบเออก็นี่เราคุยกันอยู่เราชอบกันอยากได้ยินคำนี้
เออใช่ เอาอะไรอีกนะอ๋อเป็นแฟนกันไหมล่ะ
เป็นแฟนกันไหมล่ะหรือยังไงแล้วพี่มินก็พูดแบบนี้ไป
ใช่เพราะไม่ติดเป็นอะไรก็เป็นเถอะก็คบกันอยู่เนี่ย
ให้กูมาดูคนเขารักกันทำไมเนี่ย กูงงมากเลยเนี่ย
แล้วเราไปเขินไปเขินกันอยู่สองคน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Cupid ผมลิขิตรัก เดือนนี้นะคะเดือนมิถุนายนนะครับผมเดือนแห่งการเฉลิมฉลองของความหลากหลายนะครับผมเลยเชิญครับแขกรับเชิญของเรานะครับซึ่งเป็นคู่รัก LGBTQ คู่แรกๆนะครับของรายการของเราเลยนะครับที่จะมานั่งคุยกันนะครับพี่ซิวี่แล้วก็พี่มิ้นครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะฮะ ทั้งคู่ให้คำนิยามของคู่ของตัวเองว่าเป็น queer ช่วยอธิบายให้หน่อยได้ไหมว่า queer คืออะไรเพราะว่าอย่างผมเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจเลย
จริงๆ queer ก็คืออยู่ในร่มของ LGBTQ เนาะ
ครับ
แล้วก็ queer จริงๆคือคนที่เป็น LGBT เลย <laughs> คืออีกชื่อเรียกหนึ่งก็คือ queer จริงๆ queer เป็นคำด่าสมัยก่อนนะ
เหรอ
ใช่เป็นคำที่เอา
เป็นคำดูถูกอย่างนี้เหรอ
ใช่เป็นคำดูถูกเอาไว้เรียกใช้ไอ้พวกผิดเพศ
เหรอ
feel ไหม you queer you queer อย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้ที่คนเริ่มเฉลิมฉลองแล้วก็เริ่มแบบมี pride ในคำว่า queer คือแบบ
ครับ
กล้าออกมาพูดว่า I'm queer ซึ่งจริงๆคำว่า queer ก็คือคนที่มีความหลากหลายทางเพศแหละจริงๆแล้วเป็นร่มของ
ครับ
LGBT ที่ไม่ว่าจะเป็น lesbian
Lesbian
G ก็ gay
ครับ
B bisexual
อือฮึ
T
LGBT ก็ transgender
trans
ครับ
T Q ก็ queer
คือตอนนี้คือก็จะมีคำว่า plus ก็คือมี A มี
IA แบบเยอะมากขึ้น
IA plus community ก็คือรวมทุกอย่าง
พูดง่ายๆคือมีความหลากหลายทางเพศที่มากกว่าแค่ชายรักกับหญิงหญิงรักกับชาย
อืม
มินว่าจริงๆมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรหรอกเราไม่ต้องเรียนรู้ก็ได้ว่าอะไรคืออะไรบ้างแต่เราอย่างน้อยที่สุดพอเรารู้ไว้บ้างเราก็จะพอเข้าใจว่ามันมีความแตกต่างจากที่เป็นอยู่บ้างนะจากสมมติถ้าเราอย่างมิ้นท์ไม่เคยคบผู้หญิงเนี่ยมิ้นชายหญิงมาโดยตลอดเนี่ยมิ้นก็ไม่รู้ว่าถ้าสมมติอยู่ๆวันหนึ่งเราชอบผู้หญิงมันปกติไหม
ครับ
แต่การมีพื้นที่แบบนี้ก็ทำให้เราเรียนรู้ว่ามันมีพื้นที่ที่แตกต่างนี้อยู่ แล้วมันก็ปกติเพราะว่ามีคนจำนวนมากที่เป็นเหมือนเราเหมือนกัน
ทีนี้เราอยากจะมาเจาะของคู่ของพี่มิ้นแล้วก็พี่ซิวี่หน่อยคือจริงไหมไอ้เกี่ยวกับความรักของเราทั้งคู่เนี่ยเจอกันครั้งแรกเนี่ยคือไม่ได้เจอกันเองหรอกผ่านเพื่อนจริงไหม
จริงค่ะเอาจริงเริ่มต้นจากการที่มีเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนคนนี้ก็เป็น feel แบบว่าอยากทำคลาสก็เลยชวนนี่ไปเปิดคลาส
ไปเป็นครูสอนร้องเพลงอย่างนี้เหรอ
ใช่แบบให้แบบมาช่วยทำคลาสสอนการแสดงหน่อยแล้วก็เป็นเหมือน
ครับ
pop-up class อะไรอย่างเงี้ยก็ทำคลาสหนึ่งทำเสร็จปั๊บ week ต่อมาเขาก็ไปชวนซิวให้ทำคลาสร้องเพลงทีนี้เนี่ย เรื่องของเรื่องมันคือเราอ่ะก็เคยแอลเขาในออนไลน์ไปแล้วแบบแค่แซว
คือเราเปิดเองเลยเหรอ
ไม่เอางี้คือเพื่อนคนนี้เนี่ยหลังๆมาเริ่มลง story เขาเยอะมากแล้วเราก็รู้สึกว่าอ่ะน่ารักเนาะอะไรเงี้ยเคยไปแอลกับเพื่อนคนนี้ไว้ก่อนว่าแบบพี่เขาน่ารักเนาะพี่เขาชอบผู้หญิงผู้ชายแบบแอลไปเรื่อยนึกออกไหมแบบ
โสดอ่ะก็เราต่างคนโสดนี่ก็เหมือนกันตอนพิมพ์ไปคอมเมนต์ก็คือแบบแซวแอลน้องก็คือยังไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดถึงขั้นว่าแบบเป็นแฟนกันยังไงคือเอาจริงๆอย่างเนี้ยก็พูดกับเพื่อนเลยว่าพอเพื่อนชอบมาพูดแบบชอบคนนี้คนนี้ชอบไหมคนนั้นชอบไหมหรืออะไรแบบเนี้ยแต่เนี่ยจะเป็นคนแบบว่าอย่ามาบอกว่าใครชอบนี่ถ้าพรหมลิขิตมาแล้วได้เจอกันแล้วมันปะกันแล้วมันมองตาแล้วมันรู้ใจไปต่อได้แต่ถ้าเกิดมาบอกคนนี้ชอบเธอนะไปเจอสิอย่างเงี้ยจะไปถึงแล้วจะ เกิดอาการเกร็งอะไรสักอย่างนึง
แล้ว first แรกที่เจอไปไง
พอไปเจอไม่รู้ว่าเขาชอบเรานี่โดยส่วนตัวไม่รู้มาก่อนเพื่อนไม่ได้บอกเราก็ไปไปโดยไม่คิดอะไรแต่ไปถึงแล้วเขาก็แบบเธอเขาเสียจริตเข้าใจปะ
เสียทรงเลยเหรอ
แล้วดูทรงซิวอะซิวดูข้างนอกอะดูเป็นคนแบบ
เท่ๆ
แล้วก็แบบนิ่งๆเป็นคนนิ่งๆแล้วพอเจอเราอะก็นิ่งแต่นิ่งแล้วเลิ่กลั่กเงี้ย
เลิ่กลั่กเลยเหรอ
หนีไปเข้าห้องน้ำอะ
เลิ่กลั่กเพราะว่ารู้สึกว่าแบบอีเพื่อนมึงแกล้งกูปะเนี่ยอีกอะ
สถานการณ์ไหนที่เพื่อนมันจับให้มันต้องมาเจอกันปะกันนะ
ก็เขาก็ยังสอนอยู่ในคลาส
ยังสอนอยู่อยู่เขาเดินเข้ามาเราพอเราเห็นปุ๊บเราก็แบบ
ช็อตดิ
ใช่สอนต่อไม่ถูกแล้วก็รู้สึกแบบเอ้าเอ้าเอ้าไม่มีใครบอกก่อนอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเอ้าอยู่ตรงนี้เอ้าชิบหายพี่มิ้นอย่างเงี้ยแล้วก็เลยไปไม่ถูกขอตัวไปเข้าห้องน้ำตั้งสติก่อนตั้งสติ
แล้วก็เดินกลับมาสอนฟังไม่รู้เรื่อง ยังคิด สอนอะไร
สอนอะไรอ่ะเหรอ
พูดไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
มันสานต่อกันยังไง
ก็วันนั้นเลย หมายถึงว่าก็พอรู้สึกได้ว่าเฮ้ย น่ารักอ่ะ
แล้วตอนนั้นพี่มินรู้สึกไงเพราะว่าซีวีเขาชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาชอบ
ด้วยความ character มินอะเป็นคนเหมือนขี้เล่นใช่ป่ะเวลาอ่อยใครอะคนจะไม่ค่อยรู้หรอก เพราะเขาคิดว่าเราเล่นกับทุกคนไปทั่ว นึกออกปะแล้วยิ่งถ้าเจอคนขี้เล่นเหมือนกันน่ะ เราก็คิดว่าเขาขี้เล่นเหมือนกันมึงก็องอ่อยไปทั่วเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีการแบบสานต่ออะไรได้แต่พอเป็น character อย่างเงี้ยที่แบบแข็งนิ่งแล้ว อุ้ยเสียจริตอ่ะมันแบบอุ้ยใช่แน่เลยเขาชอบเราแล้วแหละเราชอบเขาเหมือนกันอ่ะมันน่ารักก็เลยทำเป็น feel แบบเดินเข้าไปชวนคุยอ้าวเราก็เป็นสาย friendly อยู่แล้วเราก็เดินเข้าไปชวนคุย
จำได้เลยประโยคแรกๆประโยคแรกๆคือแบบ
เขาบอกว่าอะไร
ช่วงนี้ฟังเพลงอะไรอ่ะเอ๊
อะไร
ช่วงนี้ฟังเพลงอะไรอ่ะเนี่ยมินฟังเพลงนี้ชอบมากแล้วก็อ๋อเหรอแล้วก็เปิด
แล้วเปิดหูฟังเสียบให้อ่านแน่
โอ้
อะไรก็ว่าไป
คือ เดินเกมเองเลยเหรอแม่
ทำสิครับอยากได้อะไรต้องทำเอาจริงๆนะถ้าเกิดมันไม่มีพื้นที่ที่เรารู้สึกว่าเขา response กลับมาคือพูดง่ายๆ
มันก็จะไม่เกิดขึ้น
ใช่เราโยนหนึ่งทีแล้วเขาไม่โยนกลับมาก็เราก็จะโอเคถอย
จบ
ไม่เป็นไรจบแต่ปรากฏว่าเอ้ยเขาก็ไปต่อ
โยนไปแล้วโยนกลับไง ไอตอนที่เขาแบบว่าอุ้ย ฟังเพลงอะไรอะอะไรเงี้ยรู้ไหมว่าเขาอ่อยเรารู้ไหม
ไม่รู้โห
ไม่รู้เลยเหรอ
นึกว่าโดนแกล้งใช่ปะ
เขินอย่าง ไม่ตอนนั้นอะเลิกคิดว่าโดนแกล้งแล้วรู้สึกว่าแบบโอเคกำลังทำความรู้จักแต่รู้สึกว่า เขิน
สับสนเขิน
คือไม่ทันได้คิดว่าเขาอะรู้สึกยังไงเพราะตัวเองคือแบบท่วมท้นมัน overwhelm อะมันรู้สึกแบบ
พี่เขาเป็นอะไรเนี่ย
แบบอุ๊ยแล้วตอบยังไงดีไม่เคยฟังค่ะอะไรเงี้ย ไปเรื่อยอะคิดไปเรื่อยแล้วก็จำได้ว่าแอบถ่ายรูปเขาบนดาดฟ้าแล้วก็
ถ่ายตูด
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ได้ถ่ายตูดถ่ายเบฟนี่แหละแล้วก็ยิ้มอะไรสิ่งเงี้ยแล้วหนูก็ลง IG story แล้วบอกว่าสดใสมาก
แล้วมันไปพัฒนาแบบว่าจนถึงแบบว่าเฮ้ย เป็นอะไรกันเถอะ
เราก็ลวงเขาสิเราก็ลวงเขา
ไม่แต่เดี๋ยวก่อนวันนั้นต้อง
เดี๋ยวสิ
เล่าก่อนว่าวันนั้นอ่ะพอเสร็จจากทุกอย่างแล้วอ่ะชวนไปกินข้าว
ใช่
ต่อเลย
ก็คือในวันนั้นเลย
ใช่แต่ไปหลายคน
เฮ้ย อ๋อคุณเดินเกมเร็วเนอะ
เราต้องรีบ อะไรพวกนี้มันเกิดขึ้นปุ๊บมันเกิดเลย
มันเร็วมันเร็ว
ไม่
แล้วบังเอิญมันโชคดีมันเป็นโควิดเว้ยมันเป็นช่วงโควิดเว้ย
อ๋
เราเลยมีเวลา
ใช่มันไปไหนมากไม่ได้
อ
แบนถ้าเกิดเจอกันช่วงที่เราทำงานกันหนักๆอ่ะไม่มีเวลาได้เจอกันหรอกมินว่าถ้าเกิดเราจะแบบเจอกันเดือนละครั้งอะไรเงี้ยคงไม่ได้จีบกันสักทีอ่ะคงไม่รู้ว่าจะตกยังไง
ไม่ได้มาเจอกันหรอก
แต่นี่คือเจอแทบทุกวันเลยเหรอ
อะไรเงี้ย ก็โควิดมันก็ว่างพอดีก็เอาดิไปพรุ่งนี้ทำ cover กันไหมอะอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ย
เสร็จจากวันนั้นกินข้าวเราก็เริ่มเห็นอาการออกเนาะข้าวมื้อแรกอ่ะมันมีหลายคนมากแต่เราแค่เห็นอาการว่าแบบอุ๊ยเราดูแบบฮอตเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนเราอีกคนมันก็เป็นคนแบบกวนตีนพอเห็นทรงเราจะชอบมันก็แบบนั่งข้างซิลได้ไหมอะอะไรเงี้ย
มันมี conversation พวกนี้
แล้วเรา
อ๋
เกิดขึ้น
ก็แบบ แล้วเราก็อยู่ในจุดแบบมึงไปนั่งไกลๆเลย
อ
เขาก็เริ่มพาชวนไปกินข้าวแค่2 ต่อ 2อะไรเงี้ยมันก็ค่อยๆคืบคลานคืบคลาน
มีอ่อยมีอะไรมีแบบทิ้งไฟแช็กไว้เราก็ถ่าย
ทิ้งไฟแช็กไว้
จริงเหรอ
รูปแบบ
เราก็เดินเกมเหมือนกันเหรอ
ได้อยู่ เอาจริงๆคือเป็นจริงๆแล้วอ่ะ
ลืมจริงอะ
ลืมจริงจริงๆเป็นลืมจริงแต่ว่าทำเป็นแบบ
อ๋อ
พอเราถ่ายรูปไปว่าแบบ
ฝากไว้ก่อนนะเอ๊ะ
ใครมีคนลืมไฟแช็กอะไรเงี้ยเขาก็แบบฝากไว้กับเธออะไรเงี้ย
อ่อยๆหน่อยอ่อยๆกันไปเรื่อยๆ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะให้กูมาดูคนเขารักกันทำไมเนี่ย กูงงมากเลยเนี่ย
แล้วเราไปเขินไปเขินกันอยู่สองคน
ใครเป็นคนแบบขอคบขอเป็นแฟนขออะไรเงี้ยมันมี moment นี้ไหม
ฉันเป็นคนขอเป็นแฟนแต่คนสร้างสถานการณ์คือคนนี้
ยังไงอ่ะ
ปกติเราคบผู้ชายอะนี่เป็นคนที่สามารถจะขอเป็นแฟนได้เว้ยแต่เรารู้ธรรมเนียมว่าผู้ชายก็จะตกใจถ้าเราขอเป็นแฟนเราก็เลยอยู่ในจุดที่ไม่เคยชินกับการต้องแบบนำก่อนเพราะฉะนั้นตอนที่คุยกันมาเรื่อยๆอะเราก็รู้สึกว่าเราก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเราคบเขาเปิดมันเหมือนว่าเราก็ถ่ายรูปลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยู่ในจุดแบบเคยคุยกันเรื่องสถานะเพราะเราก็กลัวเขาเหมือนกันมันไม่ใช่เขากลัวเราคนเดียวเราก็กลัวเขาว่าแบบเขายังวัยรุ่นอยู่เขาจะเป็นสายซ่าไหมแบบหลอกป้าคนนี้ มาหลอกป้าหรือเปล่า
คือ หลอกฟันป้า
หลอกฟันป้าแล้วถึงเวลาก็แบบแอบมีกิ๊กไปทั่วหรือเปล่าอะไรเราก็มีปมของเราเราก็กลัวใช่
แต่เราบอกรักแล้วนี่บอกรักก่อน
บอกรักแล้ว
เหรอ
ซิลเป็นคนบอกรักก่อนคนแรก
อ๋อคือเราเปิดก่อนเลยว่าเราแบบเฮ้ยรักนะเออ
รักนะใช่แล้วเขาก็บอกรักกลับแต่มันไม่มีสถานะไงพี่แปนอาการแบบเราเป็นอะไรกันอย่างเงี้ย
เออ เออ เออมันมีคำถามนั้นอยู่
น
ใช่
มันไม่ชัดเจน
ะ
ใช่
สถานการณ์มันเลยเกิดนี่ไง
เออเออเออ
มันก็ความรู้สึกแบบเขามาหลอกเราปะวะเขามาเล่นกับเราปะวะแบบ
feel ตึง feel ตึง
feel ตึงแล้วก็เขารู้ไหมเนี่ยว่านี่คือแบบหญิงหญิงนะตอนนั้นมีความคิดเยอะมากว่าแบบคือมีความกลัว
อืมอืม
ว่าเราเป็นแค่ของเล่นหรือเปล่าเขาแค่อยากลองคบผู้หญิงหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยแบบคิด
หรือเราแค่อยากมีกระแส
ต่างคนต่างกลัว
กับเรา ใช
ต่างคนต่างกลัว
เพ่ราะอาจจะแบบคิดกันไปเอง
ใช่ใช่
เออ
เออ
ใช่
ใช่
แล้วเราเดินเกมในเรื่องของสถานการณ์นั้นยังไง
ร้องไห้
ฮะ
ร้องไห้กับเขาบอกร้องไห้แบบ
อยู่ๆก็ร้องไห้ไม่มีประเด็นอะไรเลย
ก็ตึงแล้วเราก็เป็นอะไรกับไปก็เลยกลายเป็นการทะเลาะกันสักพักก็ร้องไห้ก็เลย
ใช่ ร้องห่มร้องไห้บอกว่า
เกิดอะไรขึ้นงง
แบบ ไม่มั่นใจแบบในหัวเราตอนนั้นอะอยากได้แค่คำได้ยินคำว่าแบบเออก็นี่เราคุยกันอยู่เราชอบกันอยากได้ยินคำนี้
มันอยากได้อะไร make sure แหละ
ใช่อยาก
อยากได้เลย
ถูกไหม
ได้อะไร make
make sure
เออ
เราก็คิดว่าเราก็พูดว่าชอบไปแล้วเราก็พูดรักไปแล้ว
sure เออ
เราก็เลยคิดว่าอ๋อ
แต่มันอาจจะยังไม่พอกับความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันมากขึ้น
ใช
ใช่
่
เรื่อยๆถูกไหม
ใช
เราก็ไม่รู้
่
เออ
จะพูดคำเดิมอีกทำไมเราก็เลยงั้นคงต้องการสถานะหรือเปล่าวะก็เลยเป็นแฟนไหมล่ะ
เออ ใช่อย่างนี้เลย
ก็เป็นแฟนกันไหมล่ะ
งั้นเป็นแฟนกันไหมอย่างเงี้ย
สถานการณ์คือร้องห่มร้องไห้นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บแล้วยังไงวะแล้วกูจะต้องยังไงคือรักก็พูดไปแล้วชอบก็พูดไปแล้วแล้วมันยังไงต่ออ่ะ
เอาอะไรอีกนะอ๋อเป็นแฟนกันไหมล่ะ
เออ เป็นแฟนกันไหมล่ะหรือยังไงแล้วพี่มินก็พูดแบบนี้ไป
ใช่เพราะไม่ติดเป็นอะไรก็เป็นเถอะก็คบกันอยู่เนี่ย
พอเราตัดสินใจที่คบกันมีประเด็นดราม่าไหมแบบพอเราเปิดตัวแบบแกรนด์เลยบูม เลย
<laughs> แกฉันไม่ได้เปิดขนาดนั้น
อ๋อไม่ได้เปิดขนาดนั้น
เอาจริงๆเราแค่ค่อยๆแบบ
ค่อยๆเริ่มเข้ามาในอยู่ในชีวิตกัน
ครั้งแรกที่คนเริ่มเห็นน่ะคือเราไปทะเลกันแล้วเราก็แบบมันความรักมันจะล้นออกจากปากเข้าใจไหมมันก็อยากจะแบบถ่ายรูปก็อยากลงอยากอะไรอย่างเงี้ยก็อยากถ่ายเขาอะไรอย่างนี้โดยที่เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีผลลัพธ์อะไร
อ๋อเออเออเออ
แล้วตอนที่เป็นข่าวนี่มันมีกระแสด้านลบไหมหรือว่ามันเป็นแบบเชิงบวก
เราไม่เห็นไม่รู้ว่ามีแค่ไหนแต่หนูไม่เห็น
เพราะไม่สนใจด้วยหรือเปล่าแบบไม่ได้สนใจเราโฟกัสกันอยู่แค่
อืม
อืม
สองคน
ใช
ใช่เบบรู้สึกว่ามีไหมช่วงแรกๆกระแสด้านลบ
่ ไม่รู้สึกเลยรู้สึกว่า หลายๆคนมาเขินคู่เราด้วยซ้ำ
รู้สึกมีแรงเชียร์เยอะมากๆคือมีคนบอกว่าเฮ้ยมาแล้วมีกระแสคู่จิ้นมีแฟนคลับคู่นะอะไรเงี้ย
เออเออ
แล้วก็เหมือนอยู่ในจุดแบบทำให้ทำคอนเทนต์เยอะๆอะไรเงี้ยมีคนแนะนำอะเนาะแต่เราก็จะรู้สึกว่าทันทีที่รู้สึกแบบนั้นอะมันเกิดความกดดันว่าไม่อยากให้พลังข้างนอกที่
อืม
cheer up มันมา distract พื้นที่จริงอะคือใน
อืม
moment ที่คนเราเพิ่งคบกันอะมันมีเรื่องส่วนตัวเยอะมากที่ต้องปรับตัว
ครับ
เราไม่รักกันทุกวันหรอก เราจะมีวันที่อยากเกลียดขี้หน้ากันสักวันสองวันหรืออะไรอย่างเงี้ย มันมีวันที่เราแบบโกรธกันไม่พอใจกันอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพื้นที่ของการที่เรากำลังรักกัน enjoy กัน อยากถ่ายรูปเขาลง อยากถ่าย moment ลงอ่ะ มันกลายเป็นพื้นที่ของกดดันอ่ะ
มันเกิดขึ้นจริงไง เออ
มันจะไม่โอเคแหละ
อืมอืมอืม
เลยรู้สึกว่าให้มันแบบไปไหลไปตามแบบ
มันอยู่บนความคาดหวังของคนอื่น
อืมอืม
ไม่ได้นะ
อืมอืม
มันไม่ควรต้องเป็นอย่างนั้น
มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทะเลาะกันที่ญี่ปุ่นน่ะแล้วมันดีกันเพราะอะไรนะ
เจอลุงชักว่าวเจอลุงชักว่าว คือเอาอย่างนี้ก่อน
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังก่อน
คือช่วงนั้นเป็นช่วงวัยที่เราทะเลาะกันเพราะอะไรวะเบฟ
ไม่
อ๋อหนูช้าด้วย
หนูโมโหหิว
เบฟโมโหหิวส่วนนี้นี่ก็เป็นคนตะต่อนยอน เอิงเอย
คือไปเที่ยวไปเที่ยวทริปที่ญี่ปุ่นกัน
แวะมินิมาร์ทเยอะเกิน อืม
แล้วทีนี้คือพอมันไปญี่ปุ่นเนี่ยคือมันก็มีเมืองมีอาหารมีนู่นมีนี่ให้ได้แบบ enjoy
อืม
มนุษย์เรามันมีวิธีการเที่ยวไม่เหมือนกันด้วย
อืม
เออใช่
คนบางคนจะชอบไปเช็คอินบางคนจะชอบอะไรตื่นมาแล้วก็ดูฟ้าดูฝน
เออเออเออ
<laughs> เดินเซเว่นอย่างเงี้ยกูมีความสุขอยู่แค่นี้แล้วเขาอ่ะก็บอกว่ากินอะไรก็ได้
เออ
แต่คำว่ากินอะไรก็ได้คือหมายถึงร้านอาหารอะไรก็ได้
สุนทรียะอากาศดีขนาดนี้เดี๋ยวเราไปเซเว่นไปซื้อขนมซื้ออะไรแล้วก็ไปนั่งปิกนิกกันในสวน
เออ
<laughs> งั้นเป้าหมายวันนี้ก็จะเป็น feel นี้แต่ไม่ได้บอกเขาเขาก็บอกว่าอะไรก็ได้อ่ะงั้นเดี๋ยวฉันไปโซโล่เลยเดินไปแล้วถ้าเกิดเจอร้านอาหารอร่อยนั่งกินเลยถ้าไม่เจอไปเซเว่นเพื่อจะไปสวนซึ่งก็คือไหลไปไหลไปตั้งแต่ตอนแต่งหน้าคือแต่งหน้าไป3 ชั่วโมงแล้ว
เริ่มหิวแล้ว
เขานั่งยิ้มหน้าเต็มของเขาอยู่
เออเออเออ
แล้วสักพักเขาก็เริ่มหน้าหุบ
เออโมโหหิวอ่ะ
เราก็ยังไม่รู้ตัวไงเพราะมันเที่ยงกว่าแล้ว
อืม อืม
เดินออกจากห้างจากโรงแรมไปหนูก็แบบถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อย
เออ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 
หน้าหุบไปเรื่อยๆเรื่อยๆสักพักก็เริ่มพูดน้ำเสียงแปลกๆเราก็เป็นอะไรเราก็น้ำเสียงแปลกๆกลับอ้าวคราวนี้มันก็เลยไปเจอน้ำมันทะเลาะบุ้งปังอะไรกันก็ไม่รู้ไปยืนทะเลาะกันอยู่หน้าสถานี
เออ
แล้วก็เดินหนีกันเลย
ฮะ
กลางญี่ปุ่นไปกันแค่สองคนด้วย
เธอเดินหนีฉัน
ใช่
ในใจคือแบบเดินหนีปึ้งเดินออกไปเลยปั้มกำลังเถียงอยู่
ใช่
เปิด
คือเราก็ไม่อยากฟังเลยใช่ไหม
ไม่ใช่มันคืออีกนิดนึงเราจะเถียงใช่
จะระเบิดแล้วเออแต่มันจะระเบิดแล้ว
จะตะโกนกลับแล้วเลยรู้สึกว่าโอ้โหแค่เนี้ยตอนที่เรายืนเยอะๆยืนกันอยู่หน้าสถานีเนี่ยเริ่มอายคนแล้วเดินหนีเพื่อไปสงบสติอารมณ์
เออ
แบบเพื่อไปให้หายก่อน
เดินหนีแล้วไงต่อ
มีสิทธิ์อะไรมาเดินหนี หน้าสั่นอยู่หน้าสั่น <laughs> แล้วก็ยืนรออยู่
ยืนตึงอยู่
ยืนตึงอยู่เดินเขาเดินข้ามเขาเรียกอะไรนะแบบ
แยก
สี่แยกสี่แยก
สี่แยก
สี่แยก
ใหญ่มากเดินข้ามไปแล้วก็ยืนมองแล้วก็เดินแบบไม่มองซ้ายมองขวาเดินไปเรื่อยๆอ่ะ
มาก
ดิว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 เออ
เดินอย่างเดียวเพราะว่าหูร้อนไปหมดแล้วแบบรู้สึกแบบ
เออเออเออ
ต้องทำอะไรสักอย่างที่แบบ calm down อะไรเงี้ย
เออเออ
จนเขารับตาไปแล้วนี่ก็แบบทำไงนั่งก็หายใจหายใจกดโทรหาไม่รับกดโทรหาไม่รับก็นั่งอยู่หน้าสถานีน้ำมูกไหลเพราะหนาว <laughs> เอาว่าเดี๋ยวเดินมาเดี๋ยวมาต่อยกสองได้
ต่อยกสองอีก
<laughs> ปรากฏว่าเขาก็ไม่มาเราก็เริ่มน้ำมูกไหลเราก็เลยเอาไงดีเดินไปกินข้าวเลยดีไหมสุดท้ายก็ตัดสินใจกลับไปที่ห้องก่อนละกันไปเช็ดน้ำมูก <laughs> กลับไปห้องเขาก็โทรมาแล้วเขาก็
ไม่รับ
ไม่รับ
นี่เอาแล้วต่อยกสอง
รอต่อยกสองเลยมา
เออ
แล้วเขาก็เดินเข้าห้องมา
คือเดินสงบสติอารมณ์เรียบร้อยแล้วสรุปมาเจอกันที่ห้องโดยที่ไม่ได้นัดหมายด้วยนะมาเจอกันเอง
ก็มาเจอกันที่ห้อง
เดินเข้ามาในห้องซีน
เออ
เออ
เหมือนละครนะเปิดประตูเข้ามานี่ก็มองเขาก็มองแล้วก็ หาย
แล้วเราก็หายไหม
ก็หาย
อ่ะแล้วไอ้ลุงคนนั้นคือยังไง
ตอนค่ำไปออนเซ็นกันแล้วมันเป็นแบบระยะทางการเดินที่น่ากลัวมากแล้วมันก็เหมือนเกิดความรู้สึกในใจแหละทั้งคู่คิดว่านะคือแบบดีใจที่เรามาด้วยกันนะ
เออ
ฮะ
ดีใจที่มีกันและกันถ้าเราเดินหนีกันแล้วหลังจากนั้นเราแยกเดินเที่ยวกันไปเลยอะตอนเนี้ยโดนหมกศพอยู่ข้างเป็นไปได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วอาจจะออนเซ็นด้วยอะไรเงี้ยเราก็ดูมีความสุขกันมากขึ้น
เออ
อืม
แล้วนี่ก็เริ่มเล่นตลกเขาก็เริ่มมีความสุขอะไรเราก็เริ่มเล่นกัน
เออ
หัวเราะเดินกลับโรงแรมก็เริ่มหัวเราะหัวเราะสักพักก็
เจอคุณลุง
นี่แหละ
เจอคุณลุงทำอะไรฮะ
เดินชักว่าว
เดินเลยเหรอ
คือเดินมาตามหลังเรา
เดินไปชักไป อยู่หลังเรา
แล้วก็แบบเหมือน feel เดินแบบเดินใกล้ๆอะเนาะแล้วพอเราหันหลังไป
เดินอยู่ข้างหลังอ่ะ
แล้วเราก็เห็นเหรอ
มองเขาอะเขาก็เห็นว่าเขาแบบ
นี่เห็น
สวัสดีจ้ะอย่างเงี้ย
เอาอันนี้ออกมาเลยเหรอ
ทักทายแล้วอะไรเงี้ย
ก็กำลังสาวเลย
เรามีความสุขเลย
หน้าเหมือนตากล้องผมไหม
วันนั้นใส่หมวกเลยไม่ค่อยแน่ใจ
<laughs> แล้วณตอนนั้นเราก็รีบวิ่งเลยมั้ยหรือไง
ใช่ ไม่หยิบมือถือขึ้นมาสิ
ถ่ายเหรอ
อ้าว
ทำเป็นจะถ่าย
ทำจะถ่ายปั๊บเขาก็หันหลังหนี
หดเลย
ใช่เขารีบเดินไปเลย
แล้วก็ยืนรอแล้วเขาก็เลยเดินรีบเดินหนีไป
นี่ก็หยุดเดินกันแป๊บนึง
เขาเลยเดินแซงหนีไป
เออ ก็กลายเป็นเรื่องขำขันในวันนั้นไปซะ
ใช่แต่ตัวสั่นกันหมดเลยนะ
เออ
กลัวนะเออ
กลัวกลัวแล้วก็เลยถึงได้เรียนรู้ว่าเออเราก็มีกันอยู่แค่สองคนนี่แหละอย่างงอนกันเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ย
ยังกันเยอะเลยตอนนั้นก็จะเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อีก3 เดือนก็ทะเลาะกันอีกอีก3
อืม
วันก็ทะเลาะกันอีกฟิวอย่างเงี้ย
แล้วณตอนนี้ล่ะณตอนนี้คือมันมีอะไรที่แบบมัน smooth มันราบรื่นหรือว่ามันเข้าใจเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นกว่าแต่ก่อนไหม
ถ้าเอาจริงๆนะวันนี้นี่ว่าสิ่งหนึ่งคือความที่เข้าใจตัวตนของกันและกันมากขึ้นเยอะมากอย่างที่บอกซิลเป็นคนอย่างเรื่องเวลาซิลจะเป็นคนแบบโอ้ให้ความสำคัญมากเลยส่วนเนี้ยตอนย้อนคือสำคัญกว่าชีวิตคนเราต้องสุนทรีอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้เรียนรู้ว่ามันไม่เหมือนกันอะจนมันเข้าใจกันได้แล้วอะมันทำให้เราทั้งสองคนอะมองโลกกว้างขึ้นอีกเหมือนกัน
ถูก อืม
เพราะว่าเราต่างกันแต่เรารักกันได้เราปรับตัวเข้าหากันได้
เออ
Key Success ของการที่เราอยู่ร่วมกันแล้วคือเจอกันครึ่งทางอย่างที่บอกอ่ะมันคืออะไรสำหรับพี่มินอ่ะ
ทะเลาะกันมันเหนื่อยแล้วอย่าเหนื่อยอย่าทะเลาะเยอะเลยยังไงเดี๋ยวก็คืนดีกัน
จริงเหรอ เฮ้ยเลิกกัน 3-4 ทีเลยนะ
บางวันก็ปล่อย
เหรอ
ใช่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบไม่คุยกันเป็นเดือน
อืม
แต่กลับมาเจอกันอยู่ดีเพราะว่ารักกันเราจะไปหาคนแบบนี้ที่เราอยากรักแล้วก็ที่เขารักเราด้วยแล้วก็แบบจะไปหาแบบนี้ไม่ได้ที่ไหนแล้วแล้วก็อยากแบบให้มัน
อืม
work เลย
แล้ว key success ของซิลวี่คืออะไรที่แบบทำให้แบบว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้
ซิว่ามันคือการที่แบบได้ลงมาลองอยู่ด้วยกันแล้วก็ปรับตัวแล้วก็ได้เห็นว่าเราสามารถเป็นแบบ better version ของตัวเองได้ เป็นตัวเองและบวกกับเราได้เติบโตใน part ที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่ดีอยู่แล้วเราทำให้มันดีขึ้นได้อะไรเงี้ย
เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีได้
ใช่เป็นตัวเองเวอร์ชันที่ดีขึ้นเราก็ได้รู้เหมือนกันว่าเขาก็ได้เรียนรู้จากเราเราได้ช่วยเหลือกัน
อยู่ด้วย
มันคือสิ่งนี้ที่ทำให้รู้สึกว่า
จริง
นี่แหละคนที่เราอยากเติบโตไปด้วยกันแบบไปเผชิญโลกกว้างด้วยกันแต่ว่าแบบไปด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม
ตอนนี้มีอะไรให้เราได้ติดตามกันบ้างครับทั้งคู่
เอาละครหน่อยไหม
ละคร
ละครที่เราไปเล่นกัน
อ๋อนั่นก็จะจบแล้ว
เดี๋ยวนะมีละครคู่กันเหรอ
ใช่
เล่นด้วยกัน
อ๋อ
เป็นละครหญิงครั้งแรกที่เล่นคู่กัน
เรื่องแรกไหม อ่ะ
เออเป็นประสบการณ์ในการได้นัวกันหน้าทีวีเอ้ย
หุ้ย เล่นเป็นคู่กันไหม
คู่เป็นคู่กันเป็นแฟนกัน
เล่นเป็นแฟนกันเหรอแล้วมันก็ต้องมี
ใช่
love scene มีแบบถึงพริกถึงขิง
ให้หนึ่งฉาก
มี
อยู่นั้น
และ inner นะตอนนั้นมันคือการแสดงไหมหรือว่ามันคือจริงอยู่ในนั้นด้วย
ก็เป็น method เป็นสไตล์ method
กูว่าไม่ใช่ method ละ
ไม่เอาไม่เอา เรารู้ว่าเธอจะไปทางไหน ก็นั่นแหละค่ะก็มีละครคู่
เรื่องอะไรบอกได้ไหม
ฝันรักห้วงนิทราค่ะ on air ตอนนี้อยู่
ที่ไหนครับช่อง
ที่ช่อง 3 ใช่แล้วก็สามารถดูเวอร์ชัน uncut ได้ที่ YouTube
เพราะว่าไอ้ที่บอกที่พูดไปเมื่อกี้ฉากแบบนั้นอ่ะก็น่าจะอยู่ใน
อยู่ใน uncut
อยู่ใน uncut แน่นอน
uncut
เพราะว่ามันค่อนข้างแบบแซ่บ
หรอ
อะไรแบบนั้น
ต้องติดตามนะต้อง
ใช่ใช่ต้อง
ใช
ติดตามแล้ว
ติดตาม
่
มีอะไรอีกฮะอยากเอาซีรีส์ก่อนก็ได้
โอเคก็ของซิลก็เพิ่งปีนี้ปล่อยเพลงไป2เพลงแล้วก็คือเพลง blah blah อีหยังวะ
Earphones on lately พูดอะไรไม่รู้ baby น้ำคาญ
แล้วก็I don't get ชาไม่ get อ่ะ
I don't get ya, I don't try to get ya. I don't get ya, I don't need to try to get ya.
ก็สามารถไปฟังกันได้ทาง YouTube Sylvie นะคะ MV ทำทั้ง2ตัวเลยแล้วก็เพลงต่างๆเข้าไปดูใน Music Platform อะไรก็ได้ search ว่า SILVY ก็จะเจอเลยฝากช่องทางนี้แล้วกัน YouTube IG Facebook อะไรถ้าใครอยากจะไปตาม Sylvie ตามแบบร้องเพลงตามงานอีเวนต์หรือนู่นนี่นั่นน่าจะมีตารางงานบอกก็
เนาะ
ฝากด้วย
พี่มิ้นล่ะ
พี่มินก็ถ้าโดยทั่วไปก็ละครค่ะละครกำลังจะ on air
เดือนไหน
แบตหมดปะเนี่ย
เดี๋ยวนะก็เพราะมันพอดีมันจะปิดกล้องหมดทุกเรื่องแล้ว
มันเยอะ
เล่นเรื่องแล้วไม่กี่ฉาก
ถ่อม
ถ่อมตัว
เว็บถ่อมตัวไว้ถ่อมตัวไว้มันน่ารักดี
จะคือกำลังจะบอกกับผู้จัดว่าคิวยังว่างอยู่
ว่างว่างจริงๆค่ะอันนี้ไม่ตลกว่างจริงๆเพราะว่าเดือนนี้ปิดกล้องหมดแล้วเดี๋ยวจะมีช่วงว่างแล้วถ้าเกิดว่าละครไม่เข้าก็คงจะได้ทำ YouTube อาจารย์ท่านอาจารย์ช่วยแนะนำผมด้วย
เดี๋ยวไปเป็นแขกรับเชิญให้
ขอบคุณมากพูดแล้วนะโอเคเอาออกด้วยนะ
ครับผม <laughs> ตอนนี้ก็คือพี่มิ้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นละคร
ละครค่ะก็เดี๋ยวจะมีกับ YouTube กับ Workpoint ยังบอกชื่อเรื่องไม่ได้เหมือนเดิมเพราะว่าอะไรเดี๋ยวเปลี่ยน
<laughs>
ชอบเปลี่ยนชื่อเรื่อง ช่องวันมีทองประกายแสดแล้วก็เนี่ยฝันรักพวกนิทายังกำลัง on air เลยเข้มข้นมากค่ะ
แล้วมีอย่างอื่นนอกจากงานแสดงไหมครับ
อ๋อก็ฝากออนไลน์ Facebook IG TikTok นะคะแล้วก็จะพยายามลุยเต็มที่มากขึ้นกับออนไลน์ไม่ว่าจะแบบ TikTok หรือว่า YouTube ก็จะกลับมาทำนะคะทุกคน YouTube จะกลับมาทำค่ะ
ฝากด้วยนะฮะผลงานของทั้งคู่นะครับผมสุดท้ายแล้วจริงๆ ช่วงเดือนนี้เนาะแบบ Pride Month เลยอ่ะ
ครับ
มีอะไรอยากจะบอกกับ กลุ่มคนที่ยังไม่เข้าใจความเป็น LGBTQ+
อืมอืม
ว่า อะไรยังไงและมีอะไรที่อยากจะให้กำลังใจ เพราะตอนนี้เขากำลังจะดันประเด็นในเรื่องของสมรสเท่าเทียมนะชื่อนำหน้านาม แล้วก็สิทธิต่างๆในการใช้ชีวิตคู่
อืม อืม
ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตมีอะไรอยากจะบอกกับทุกๆคนไหมฮะ
เอาในมุมของพื้นที่ที่มีรู้สึกว่าเมืองไทยมีพื้นที่ที่เข้าใจค่อนข้างมากเปิดใจมากขึ้นเยอะมากๆแล้วแต่ก็ต้องยอมรับก็จะมีพื้นที่ของความที่ไม่เข้าใจแล้วก็เรียกว่าอาจจะไม่ได้รู้สึกปลอดภัยกับกระแส
ครับ
Pride Month ถ้าจะพูดอะไรกับกลุ่มคนเหล่านั้นได้ก็อยากจะบอกว่ามนุษย์มีดีมีชั่วค่ะแต่ถ้าเราเหมารวมอะเราเป็นคนที่เจ็บปวดเองมินก็หวังว่าพื้นที่ที่เรากำลังพยายามสร้างอะยังคงอยู่แบบเดิมคือพื้นที่ของความที่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรักทุกคนที่มีสิทธิ์ที่จะสร้างสิ่งดีๆให้แก่กันขอพื้นที่ละกันให้ลองค่อยๆเปิดใจไม่ว่าอาจจะโดนทำร้ายหรือไม่พอใจอะไรยังไงในชีวิตแต่อยากให้ค่อยๆเปิดใจแล้วรักเพื่อนมนุษย์ในแบบที่เขาเป็นถ้าเราอยากมีความสุขแบบใดคนอื่นก็อยากมีความสุขแบบนั้นเช่นกันอะไรเงี้ยถ้าตราบใดที่ความสุขนั้นมันไม่เบียดเบียนกันและกันก็ให้โอกาสทุกคนได้มีความสุขเถอะ
ซีวีฮะ
คือว่าถ้าสมมติเรามองง่ายๆ แค่ว่าแบบคนนี้คือคน <laughs> คนนี้คือคนมันแบบมัน as basic แค่นั้นเลยอะว่าแบบเราก็แค่มนุษย์ที่อยากต้องการความยอมรับ ต้องการความรักเรา มันไม่ต้องแบ่งแยกเพศ ความรู้สึกของแต่ละคนมันควรจะถูก value ว่าแบบเรารู้สึกได้ ความรักก็คือแค่ความรักมันแบบมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนตราบใดที่มันคือความรักที่ดี เขาพากันไปดี มันเป็น safe zone ให้กันและกัน เขารู้สึกปลอดภัย มันก็คือเรื่องที่ควรแบบควรยินดีอะมองให้มันเป็นเรื่องแบบง่ายๆ มันก็จะง่าย
ครับผมวันนี้ครับขอบคุณนะครับพี่มิ้นและซีวีครับ
ขอบคุณค่ะ
ทางรายการของเรานะครับมีของที่ระลึกมอบให้ด้วย
เฮ้ย
นะฮะ
เมิร์ชเธอขายของหรือเปล่า
แอบขายของนิดนึง ก็เป็น มาสองคนก็จะเป็นแบบว่าเป็นกระเป๋าผ้า iPAN Channel นะครับและข้างในก็จะเป็นแก้วน่ารักน่ารัก iPAN Channel ให้ด้วย
อ่าเย
นะค่รับผมนี
ขอ่บคุณค่
แบบนี้
ขอบคุณ
ะ
เลย
นะคะ
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญครับ <coughs> เรามอบ
เฮ้ย
รูปให้ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
<laughs>
iPAN Channel มอบรูปเลยเหรอ
ใช่
แก
นี่
แค่เอาไปทำอะไร
แล้วแต่พี่เลย
คือโทษนะเคยดูรายการคุณไตรภพเขาให้รูปแขกรับเชิญไงอันนี้คือเป็นคอนเซปต์เหรอให้รูปพิธีกรเหรอ
เอาแล้วทำไมคบกันมาตั้งนานไม่มีรูปคู่กันเองเหรอ
ก็มีแต่ว่า
ก็คุณมารายการผม
คือยังไม่เคยมีใหญ่ขนาดนี้เลยคิดดูดิรูปคู่อะ
แล้วพี่มินมีรูปผมไหมในเครื่องไม่มีถูกไหมล่ะ
จริงนะ
ก็ต้องเอารูปผม
ก็เลยให้เป็นที่ระลึก
ให้เป็นที่ระลึก
เอาจริงๆเหมือนแบบ K-pop Idol เหมือนกันนะ
เอา
เห็นไหม
ใช่ไหม
ดึงผ้านะ
ดึงผ้า
ดึงผ้าแล้วนะ
เออเออ
ดึงผ้า
ดึงผ้าแล้ว
ซักผ้าอะไรไปตาก
เออ
เบฟเอาไว้บ้านเบฟแล้วกัน
ไม่เอาไว้ว่าไม่เว็บให้
บ้านเบฟดีกว่า
เว็บแล้ว
เพราะว่าแม่
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
อะไร
เอาอีกอันหนึ่งไหมจะได้ไม่ต้องแย่งกัน
โอ้ไม่เป็นไรอันนี้พอ ขอบคุณนะคะโอ้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับโอ้
ประทับใจมาก
ขอบคุณค่ะ
นะครับ แล้วก็ iPAN Channel นะครับก็ขอร่วมเฉลิมฉลองนะครับกับเดือนแห่ง Pride Month ด้วยนะครับผมก็ขอให้ LGBTQ+ ทุกท่านนะครับมีความสุขแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการที่จะได้สิทธิที่หลากหลายทางเพศนะครับผมนะฮะยังไงก็อย่าลืมนะครับติดตามรายการ iPAN Channel ด้วยนะครับและที่สำคัญนะอย่าลืมครับนี่เน้นๆเน้นๆฝากไว้ด้วยนะครับกับ
แต่งหน้า เยอะ
ipan.shop นะครับผมสินค้าจาก iPAN Channel นะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อหมวกกระเป๋าสติกเกอร์แก้วน้ำนะครับผมแล้วก็ยังมีของที่ระลึกอีกมากมายนะครับที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับราคาน่ารักมากเลยนะครับสามารถติดตามได้นี่ช่องทางข้างล่างเลย
หรือว่าจะราคาน่ารักกว่ามาที่ IG มินได้นะคะ
ก็คือปล่อยต่อเลย
มีกระเป๋า มีแก้ว
ก็คือปล่อยต่อเลยจะมาขายต่ออะไรกันตอนนี้วะอ่ะติดตามด้วยครับและนี่คือรายการ The Cupid ผมลิขิตรัก ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะแปนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ